แล้วก็ใน ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะได้มี
ทั้งสองท่านละ สามท่านด้วย เอาค่ะ ถ้าเดินแล้วจะมีคนทาน
พิธีการ พิธีเททองหล่อนะครับ ฝั่งโน้นก็จะได้ดำเนินการต่อไป พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมศรัทธานะครับ ท่านที่จะบูชาแผ่นทอง
มีทั้ง นะ ไม่รู้กองอำนวยการเขาตั้งไว้ตรงไหนนะนี่ นะ มาตรงนี้ยังทันนะ ใครที่มาเทียน มาตรงนี้คุณโยมเด้อ มาตรงนี้ยังทัน หมดเวลาหมดแล้วหมดเลย เรามีเวลาไม่มาก คุณบัวเงิน นี่ร่วมเป็นเจ้าภาพ 150,000 บาท ขอประกาศอนุโมทนา ใครสาธุดังๆ ขอให้สตางค์เต็มกระเป๋า ผู้ใหญ่วัดช่วยกันเขียน ญาติโยมเขียนเองก็ได้เด้อ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็ปีนักษัตรของเรา นะ ปีนักษัตรของเราด้วย ปีชวด
ในพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพระใส คุณทิพย์วิภา ทิติฐานันท์ แผ่นทองนะครับ หรือว่า ก้อนทองนะครับ ซึ่ง เชิญนะครับ คุณทิพย์วิภา ทิติฐานันท์นะครับ ได้จุดธูปเทียนนะครับ บูชาพระรัตนตรัยครับ ขออนุญาต ครับ พระเดชพระคุณท่านพระราชสิทธิสุนทร
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโป อุปาภาตะ สุขัง จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจา โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง โย โหหิ ชย ทา อาคัมภะโต ตโม สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ มุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัม ปะทักขิเณ
นะครับ อนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพ คุณเข็มชัย พร้อมครอบครัวร่วมบริจาค 300 อีแม่หมวย ศรีเดชะเนาะนะครับ ร่วมบริจาคในพิธีเททองหล่อ 300 บาท นางสาว